อยู่งาน จี ดี เอช Premier League นะครับ เราพาตากล้องมาถ่ายงาน Premier League กันครับ แต่ว่างานเริ่มคืนนี้ ตอนนี้เขาลองกล้องครับ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
อ่าซูมจากกล้องพี่
นี่ครับ อันนี้นี่เป็นหัวหน้า โอ บี เราครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้น นู่นเขากำลังลองกล้องกับโคโยตี้ที่เต้นอยู่ฝั่งนู้นครับ ตากล้องเราขยันมากครับ ดูนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วกล้องครบเลย
<laughs>
ใช่งานไหม
ได้
ใช่งานไหม
พังพังกันยกหมด
โอเคครับ
อ่ะซูมครับซูม
เอาเอาไปดูใน โอ บี เลย
ไปดูใน โอ บี ดูใน โอ บี มามาต่อต่อครับไปเดี๋ยวเราไปดูในโอ
เราไปตามดีโอบีกันนะ
บี ครับ เราไปดูในโอบี
เอาไปครับ
เราไม่เล่นกันหมูครับเล่นกันเป็นทีมมา คืนนี้แล้ว
อ่าเรา
นี่ครับนี่ภาพหลักฐาน ไหนไหนโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวดูสีหน้า โอ บี แล้วด้วยครับ จริงจังมาก test อุปกรณ์เหรอพี่
เดี๋ยวสัญญาณสัญญาณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทศนาเหรอครับ
อาคาร์ดครับ โคตรอยู่อ่ะ นี่ยังยังไม่หมดแล้วของเล่นยังไม่หมด เดี๋ยวไปดูนี่ครับ ผ่านดาวเทียมด้วย
มาแล้วเนี่ย
เรา
มาแล้วเดียว
เราผ่านดาวเทียมด้วย
โอเคครับไปครับ
จะได้เล่นครับ
เราติดคุกกันวันนี้ฮะ
ไอ้จ้า เราเรามีรถผ่านดาวเทียมมาเองด้วยนะครับ
จบจบจบด้วยฝั่งนู้นนะ
ยาว
อ่า